สวัสดีครับ ก็เดินทางกันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ข้ามมาถึงแถวแครายนะครับผม แถวสี่แยกแครายจังหวัดนนทบุรี ก็ออกมาไกลพอสมควรอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าจะไปถึงสามจังหวัดเลยนะครับ ปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพ ตอนนี้ขบวนก็มาถึงแถวแคราย ก็ติดเยอะพอสมควรนะครับ ติดเยอะพอสมควรอยู่ในบริเวณนี้ ถ้าหลุดจากบริเวณนี้ไปก็จะเข้าไปแถวสามโคก จังหวัดปทุมธานี นี่กำลังมุ่งหน้าไปแถวสามโคกต่อ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงนะครับ ออกมาถึงใกล้ๆสาม สามโคกแล้ว เพราะว่าเราจะใช้เส้นทางเป็นยาวไกลเป็นอย่างยิ่ง จะใช้เส้นทางยาวไกลมากวันนี้ รถก็ติดกันหนาแน่นไปทุกที่ทุกแห่ง แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติธรรมดาแถวนี้รถก็แทบจะไม่มีนะครับ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่มีการนัดหมายกันเท่านั้น รถก็จะเยอะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งประเทศไทยเรานั้นเมื่อก่อนนั้นการทำหากินก็ปกติธรรมดาก็มีรถเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงตั้งแต่เกิดปัญหาก็ลดน้อยถอยลง นี่ก็มาถึงสะพานติวานนท์หรือแถวว่าเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับ เราก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ มองติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็คือข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะครับ สะพานติวานนท์ก็ออกมาไกลพอสมควร กำลังข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าสะพานติวานนท์นั่นเอง ซึ่งข้างล่างก็จะมีวัดสวยงามเป็นอย่างยิ่ง มีอีกหลายวัด ตรงข้ามก็จะเป็นเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าใครเคยมาเที่ยวเกาะเกร็ดก็จะทราบดี ในโซนบริเวณนี้ จะมีวัดวาอารามสวยงามอยู่ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา วัดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม วัดสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใกล้ๆปากเกร็ดนะครับ ใกล้ๆปากเกร็ด ก็เห็นสภาพการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ทุกซอกทุกมุมทุกที่ทุกแห่งแล้วก็ให้คิดถึงประมาณอีกอ่าห้าหกสิบปีที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยเราเป็นลักษณะนั้น คือหงอยเหงา ไม่มีอะไร แต่ว่าบ้านเราก็ได้พัฒนาไปเร็วพอสมควรณเวลานี้ แต่ให้คิดถึงย้อนหลังไปห้าสิบปีนะครับ ถ้าไม่มีกระบวนขาม็อบมาในบริเวณนี้ก็จะเงียบเหงาเป็นอย่างยิ่ง นี่นะครับผมวัดวารามก็สวยงาม สวยงามมากนะครับ อยู่แถวๆเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ หรือวัดตะพานติวานนท์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมปากเกร็ดครับผมปากเกร็ด ถ้าใครรู้จักในโซนบริเวณนี้ก็คงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ขบวนก็จะลงจากสะพานแล้วก็จะมุ่งหน้าไปสามโคกจังหวัดปทุมธานีต่อ ซึ่งสามโคกนั้นก็เป็นอำเภอนะครับผมเป็นอำเภอปทุมธานีนั่นเองอำเภอสามโคกปทุมธานี แล้วก็จะไปรวมจุดกันที่ศาลากลางจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะครับ ก็ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับผม สี่ห้า ชั่วโมงใช้เวลาเดินทางขับรถวันนี้ สี่ห้า ชั่วโมงเต็มๆ ขนาดรถไม่ติดนะครับผมขนาดรถไม่ติดก็ สี่ห้า ชั่วโมงเต็มๆ เพราะว่าเรามาเป็นขบวนนี้ก็จะเร็วพอสมควรนิดหนึ่งก็จะมีคนอำนวยความสะดวกการจราจรในการเดินทาง ก็จะเร็วพอสมควร ถ้าเป็นปกติธรรมดาครับ วันหนึ่งก็ไม่ถึงนะครับ เดินทางมา ในกรุงเทพทุกวันนี้ใช้เวลาอย่างน้อยก็ หกเจ็ด ชั่วโมงอย่างน้อย เพราะว่ารถติด นั่นคือสภาพปกติของประเทศไทย แต่ตอนนี้สภาพไม่ปกติของประเทศไทย ก็เป็นลักษณะนี้ ท่านก็จะได้เห็นทุกสองข้างทาง ก็จะเห็นพี่น้องประชาชน แล้วก็ตึกรามบ้านช่อง ว่ามีการปิดกิจการมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าผมอยากให้ท่านมองเห็นตามตึกแถวต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็จะมีพี่น้องประชาชนทำมาค้าขาย กันทุกซอกทุกมุมทุกที่ทุกแห่ง อาหารการกินบ้านเรานั้นไม่อดนะครับผมไม่อด ไปตรงไหนก็มีของกินทุกที่ทุกแห่งนะครับ เห็นไหมครับตามข้างทางนะครับผม ทุกวันนี้ก็ปิดกันเป็นว่าเล่นนะครับ เมื่อปิดกิจการต่างๆ คนก็ไม่มีงานทำ ก็ออกไปอยู่กันต่างจังหวัด แม้แต่ตามคอนโดตามอพาร์ตเมนต์ต่างๆ ก็แทบจะไม่มีคนอยู่นะครับผม ยกเว้นคนที่เขามีเงินเก็บจริงๆ เขาถึงจะอยู่รอด ถ้าใครไม่มีเงินเก็บไม่มีทางอยู่รอดนะครับ ณ เวลานี้บ้านเรา ก็ตามตึกอพาร์ตเมนต์ตามคอนโดตามสถานที่พัก ก็เงียบเหงากันทุกที่ทุกแห่งทุกซอกทุกมุม นี่คือความล้มเหลวของธุรกิจภายในประเทศนะครับผม